อำเภอกุดข้าวปุ้น ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของจังหวัดอุบลราชธานี ระยะทางห่างจากจังหวัด 78 กิโลเมตร พื้นที่รวมทั้งสิ้น 206,205 ไร่ แยกเขตการปกครองออกจากอำเภอตระการพืชผล เมื่อปีพุทธศักราช 2514 และต่อมาได้ยกฐานะเป็นอำเภอกุดข้าวปุ้น เมื่อปีพุทธศักราช 2522 แบ่งเขตการปกครองออกเป็น 5 ตำบล 75 หมู่บ้าน มีประชากรจำนวน 37,248 คน ประชาชนในเขตอำเภอกุดข้าวปุ้น ส่วนใหญ่จะมีชีวิตเรียบง่าย มีการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิต ไปตามความเจริญของบ้านเมือง ยึดถือศาสนาพุทธเป็นที่รวมจิตใจ ตลอดจนยึดถือวัฒนธรรม ประเพณีดั้งเดิม ฮีต 12 คอง 14 ที่ยึดถือปฏิบัติสืบต่อกันมา ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม สภาพเศรษฐกิจโดยรวมอยู่ในระดับปานกลาง ผู้คนไม่ถึงกับมีฐานะร่ำรวย แต่ก็ไม่ถึงกับยากจนมาก พอเลี้ยงตัวได้ตามสภาพการทำมาหากินเลี้ยงชีพในแต่ละอาชีพ มีผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่นคือ ผ้าลายกาบบัว ผ้าไหมมัดหมี่ เป็นแหล่งผลิตผ้าพื้นเมืองที่มีคุณภาพ เป็นสินค้าโอท็อประดับ 5 ดาว ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอกุดข้าวปุ้น สังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดอุบลราชธานี ตั้งอยู่หมู่ที่ 14 ตำบลข้าวปุ้น อำเภอกุดข้าวปุ้น จังหวัดอุบลราชธานี มีบทบาทหน้าที่ส่งเสริม สนับสนุน และจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ดำเนินการตามนโยบายพิเศษของรัฐบาล และงานเสริมสร้างความมั่นคงของชาติ ภายใต้วิสัยทัศน์ ประชาชนอำเภอกุดข้าวปุ้น ได้รับโอกาสทางการศึกษาตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ ที่เหมาะสมกับช่วงวัย สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมีทักษะที่จำเป็นในโลกทศวรรษที่ 21 กศน.อำเภอกุดข้าวปุ้น ได้ดำเนินงานตามนโยบายและจุดเน้นดังกล่าว มีผลดำเนินการดังนี้ ผลการดำเนินงานที่ 1 การส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง และมีคุณธรรมความเป็นพลเมือง ปลูกฝังความมีระเบียบวินัย โดยกระบวนการลูกเสือและยุวกาชาด ดำเนินการจำนวน 4 โครงการ โดยมีรูปแบบจัดอบรมให้ความรู้ มีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน 450 คน ส่งผลให้ร้อยละ 80 ผู้เข้าร่วมโครงการ มีทัศนคติที่ดี มีระเบียบวินัย มีส่วนร่วมในการบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมและชุมชน ผลการดำเนินงานเป็นไปตามแผนการปฏิบัติงานของสถานศึกษาร้อยละ 100
สีแดงขยะอันตราย สีน้ำเงินขยะ และสีเหลืองเป็นขยะรีไซเคิล
ประเด็นการติดตามผลการดำเนินงานที่ 2 การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ทุกช่วงวัย โดยการเพิ่มพูนทักษะ Reskill พัฒนาทักษะ Upskill และการเรียนรู้ทักษะใหม่ New Skill เพื่อเพิ่มศักยภาพในการแข่งขัน กศน.อำเภอกุดข้าวปุ้น ดำเนินงานจัดการศึกษาต่อเนื่องจำนวน 12 โครงการ รูปแบบการจัดอบรมให้ความรู้ การฝึกปฏิบัติจากวิทยากร ผู้มีความชำนาญในสาขาอาชีพ ที่กศน.อำเภอกุดข้าวปุ้นจัดกระบวนการเรียนรู้ ผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน 543 คน ร้อยละ 90 ของผู้เรียน มีทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ ประสบการณ์ด้านการประกอบอาชีพที่ใหม่ ทันสมัยกับการเปลี่ยนแปลงในยุคปัจจุบัน ผลการดำเนินงานเป็นไปตามแผนการปฏิบัติการของสถานศึกษาร้อยละ 100 ประเด็นการติดตามผลการดำเนินงานที่ 3 การจัดการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะในทศวรรษที่ 21 มีผลการดำเนินงานดังนี้ 1. การจัดการศึกษานอกระบบ หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 จำนวน 8 โครงการ มีรูปแบบการจัดกระบวนการเรียนรู้แบบโอนี่โมเดล การอบรมให้ความรู้ มีจำนวนผู้เรียน 1,953 คน ส่งผลให้ร้อยละ 80 ของผู้เรียน มีทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรม คิดสร้างสรรค์ ใส่ใจนวัตกรรม มีวิจารณญาณ แก้ปัญหาเป็น ผลการดำเนินงาน เป็นไปตามแผนการปฏิบัติการของสถานศึกษาร้อยละ 100 2. การจัดการศึกษาต่อเนื่อง กศน.อำเภอกุดข้าวปุ้น ดำเนินงานจัดการศึกษาต่อเนื่อง จำนวน 14 โครงการ รูปแบบจัดอบรมให้ความรู้ การฝึกปฏิบัติจากวิทยากร ผู้มีความชำนาญในสาขาอาชีพ ที่กศน.อำเภอกุดข้าวปุ้นจัดกระบวนการเรียนรู้ ผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน 404 คน ร้อยละ 90 ของผู้เรียน มีทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ ประสบการณ์ด้านการประกอบอาชีพที่ใหม่ ทันสมัยกับการเปลี่ยนแปลงในยุคปัจจุบัน ผลการดำเนินงานเป็นไปตามแผนการปฏิบัติการของสถานศึกษาร้อยละ 100 3. การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย ดำเนินโครงการส่งเสริมการอ่าน และการเรียนรู้ห้องสมุดประชาชนอำเภอกุดข้าวปุ้น ประจำปีงบประมาณ 2564 ไตรมาส 1-2 รูปแบบการส่งเสริมการอ่าน เช่น การวาดภาพระบายสี ตอบปัญหาทั่วไป บิงโก นวัตกรรมตะเกียบการอ่าน จำนวน 1 โครงการ มีผู้รับบริการ 1,162 คน 80% ของผู้รับบริการได้แสดงออกถึงความรู้ ความสามารถ และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ประเด็นการติดตามผลการดำเนินงานที่ 4 พัฒนาครูให้มีทักษะความรู้ และความชำนาญ การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลและภาษาอังกฤษ รวมทั้งการจัดการเรียนการสอน Human Capital Excellence Center ดำเนินการจำนวน 3 โครงการ โดยมีรูปแบบการจัดอบรมให้ความรู้ การฝึกปฏิบัติจากวิทยากรผู้มีความชำนาญในการจัดกระบวนการเรียนรู้ ผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน 6 คน ประเด็นการติดตามผลการดำเนินงานที่ 5 การใช้แพลตฟอร์มดิจิทัลเพื่อการเรียนรู้ และการใช้ดิจิทัลเป็นเครื่องมือการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาด้านการศึกษา เพื่อความเป็นเลิศดิจิทัล Digital Education Excellence Platform กศน.อำเภอกุดข้าวปุ้น ดำเนินการทดลอง และจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ โปรแกรม LMS มีผู้เข้าร่วมทำแบบทดสอบ ความรู้เรื่องการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จำนวน 5 คน ส่งผลให้80%ของผู้ทดสอบ มีความรู้เรื่องการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ประเด็นการติดตามผลการดำเนินงานที่ 6 การเข้าถึงทางการศึกษาสำหรับคนพิการและผู้ด้อยโอกาส ดำเนินการจำนวน 2 โครงการ โดยมีรูปแบบการฝึกปฏิบัติ การอบรมให้ความรู้ ด้านการดูแลสุขภาพของผู้สูงอายุ มีผู้เข้าร่วมทำแบบทดสอบจำนวน 110 คน ส่งผลให้80%ของผู้เข้าร่วมโครงการ มีความรู้ความเข้าใจ
ลองดูเนาะได้ไหม
ประเด็นการติดตามผลการดำเนินงานที่ 7 การดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ดำเนินงานโครงการส่งเสริมและสนับสนุน การพัฒนาการเรียนรู้ เด็กนักเรียนและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารในศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนพิทักษ์ปัญญา บ้านดงตาหวาน ตำบลแก่งเค็ง อำเภอกุดข้าวปุ้น มีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน 2 คน ร้อยละ 100 ของผู้เข้าร่วมโครงการ การติดตามการดำเนินงานที่ 8 การดำเนินงานตามนโยบายจุดเน้น ตามแผนพัฒนาจังหวัดอุบลราชธานีเมืองน่าอยู่ทันสมัย ดำเนินการจำนวน 5 โครงการ โดยมีรูปแบบจัดอบรมให้ความรู้ ฝึกปฏิบัติและจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน 90 คน ส่งผลให้กศน.อำเภอกุดข้าวปุ้น
ต่างประเทศยอมรับเลยนะคะ คุณอย่าเพิ่งไปคิดว่าเรื่องการ ปลูกผักอย่างเดียว เอาแค่ประหยัดไฟเนี่ย ที่สำนักงานเนี่ยกำลังจะให้ทำเวลา
ส่งผลให้กศน.อำเภอกุดข้าวปุ้น เป็นแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้กับประชาชน นักศึกษา บุคลากรในพื้นที่อำเภอกุดข้าวปุ้น ผลการดำเนินงาน เป็นไปตามแผนการปฏิบัติการของสถานศึกษาร้อยละ 100